ผู้ที่ได้รับรางวัลประเภทภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ คุณอัดอวัช รัตนปิณฑะจากเรื่องดอยบอยค่ะ
ก็ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดมาก ๆ นะครับสำหรับรางวัลนี้ ก่อนอื่นผมอยากขอบคุณทีมงานดอยบอยทุกคน ทุกตำแหน่งนะครับที่ร่วมกันสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมา ขอบคุณพี่เบิ้ลผู้กำกับของผมนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็เชื่อใจให้ผมมารับบทสอน ขอบคุณ พี่โบ สตีฟ แดเนียล และดาวีนะครับ โปรดิวเซอร์ของผม ขอบคุณพี่เป้ พี่เอม แล้วก็ทีมนักแสดงทุกคนนะครับ พี่คังไง acting coach ด้วย แล้วก็ขอบคุณเนรมิตหนังฟิล์มครับ Anti Archive Netflix แล้วก็สุดท้ายผมอยากขอบคุณสอนครับ character ของผมที่ พาผมมายืนตรงนี้ แล้วก็พาผมไปสัมผัส และทำความเข้าใจ ชีวิตของการเป็นผู้ลี้ภัยชาวไทยใหญ่ การเป็น sex worker แล้วก็การเป็นคนชายขอบ รางวัลนี้ก็เป็นเหมือนกำลังใจที่ผมได้รับในฐานะของนักแสดง และผมก็อยากส่งต่อกำลังใจนี้ให้กับมนุษย์ทุกคนที่กำลังต่อสู้อยู่ภายใต้ระบบที่ไม่เป็นธรรม มนุษย์ทุกคน ที่กำลังต่อสู้เพราะหวังจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณครับ